ท้องนาและสวนกล้วยบนเนื้อที่ แปด ไร่ สวยเด่นตัดเชิงเขาภูหอ เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คท่องเที่ยววิถีชุมชนในอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย นำวัตถุดิบและจุดเด่นชุมชน มาเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้คนในชุมชน ผู้ปิดทองหลังชายแดนขอพาไปรู้จักกับ ลักขณา แสนบุ่งค้อ ผู้นำความคิดอนุรักษ์บ้านเกิด เปลี่ยนวิถีชีวิต ความคิดคนในชุมชน หันมาพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง นำความสุขคืนสู่สถาบันครอบครัว ผ่านอาณาจักรบานาน่าแลนด์ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจุดเริ่มต้นของการมาสร้างบานาน่าแลนด์เนี่ยเกิดมาจากอะไรอะครับ
ต้องย้อนไปตั้งแต่ปี ห้าสิบ บัมนะคะเป็นเด็กคนหนึ่งที่มาทำงานอาสาของพัฒนาชุมชนหรือกระทรวงมหาดไทยค่ะ ชื่ออสพรุ่นที่ หกสิบ มันเป็นช่วงรุ่นรักบ้านเกิดคชค่ะเขาจะมีมาร์ทหนึ่งมาร์ทเลยเขาบอกสร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง แล้วก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศไปที่อเมริกา ก็กลับมาในช่วงนั้นก็กลับมาถามเด็กๆย้อนกลับมาว่าอะไรคือปัญหา พอเด็กบอกว่าปัญหาก็คือ ครอบครัวไม่อุ่นผมถามว่าเกิดจากอะไร พ่อแม่ ไปหาเงินไงหาเงินให้ลูกใช้นี่คือเป็นที่มาว่าเอาผู้เฒ่าผู้แก่กับเด็กมาเจอกัน จนกลายมาเป็นเรื่องอาชีพถึงทุกวันนี้ก็คือเรื่อง เอส อี ก็คือ Social Enterprise ก็เลยกลายมาเป็น Banana Land ใช่ค่ะ
นี่เรากำลังจะมาที่หมู่บ้านเกี่ยวกับการถักทอ
ใช่ค่ะบ้านลาดยายสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ไปรุ่นไปรุ่นรวมกันนะเป็นสไลแดเป็นสไลแด
กำลัง
หนูออเดอร์ไปยี่สิบผืนได้จากผืนแล้วได้เท่าไหร่
ห้าค่ะ
เป็นบุคลากรหลักในการทอผ้าที่สร้างรายได้กับคนในชุมชนด้วย แล้วก็
แมนค่ะ
ส่งไปที่ Banana Land ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเครือข่ายหลักที่อีกกลุ่มหนึ่งที่เฮาซอย
ครับ
เมื่อก่อนเราขายแค่ผืนละร้อยห้าสิบ
ครับ
แม่เห็นไหม
ทั้งทั้งที่เราฝ้าย
ไฟทั้งผืน
ใช้ฝ้ายเยอะฝ้ายทั้งผืน
อืม
ถามแม่แม่ว่าได้กำไรจากอะไรแม่บอก ก็ได้จากกำไรจากการทอ แม่เราไม่คิดเอาค่าค่าแรงเลยว่าไม่เอาเอาความสุข
อืม
ก็เลยพอเรามาเปลี่ยนจากตรงโน้นมาจากตรงนี้
จ้า ตอนนี้เท่าไหร่คะ
มันก็ได้มูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีก จากร้อยห้าสิบขึ้นมาเป็นสองร้อย
ล่าสุด
สองร้อยห้าสิบ สามร้อย
อืม
ตอนนี้อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ
พี่บัมเห็นเห็นอะไรครับทำไมถึงเข้ามาเปลี่ยนแปลงในจุดนี้ให้กับชาวบ้านตรงนี้
บอมอยากให้ชุมชนได้เข้าถึงโอกาส และบอมเนี่ยเป็นคนที่ให้ใหญ่ให้ทุกคนตั้งราคาสินค้าเอง และทางนี้ก็สิเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
งั้นเดี๋ยวช่วยพาไปดูหน่อยครับว่าวิธีการถักทอผ้าของพวกเราเป็นยังไง ไปดูที่ที่ถักกัน
จ้ะ โอเคค่ะ ไปย้ายไปมองลงกีทอผ้ากันไป
ครับผม
มื่อนี้เป็นดาราเนี่ยมื่อนี้เป็นดาราไปไปไปท่องเที่ยวชุมชนทุกคนคือดารามาค่ะ
ตรงนี้
ใช่ค่ะตรงนี้เลยค่ะ
คือ นี่คือแหล่งโรงงานของในหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะเป็นที่ทอผ้า
อืม
โอเคโอ้นี่เลยค่ะ
โอ้
ที่ทอผ้าของเรานะคะอ่า
อืม
อันนี้ผู้ใดนางคุณยายที่ตัดได้แล้ววะนะยาย ตัดได้แล้ววะ เออเพราะว่าเก็บมันตัดมันจะได้ครบบ่
วัตถุดิบจากชุมชนออกมาเป็นผลผลิตมีอะไรบ้าง
อ๋อถ้าในโฮมสเตย์นะคะผ้าห่มฝ้ายผ้าเช็ดตัว ทอแบบฝ้ายเส้นฝ้ายเส้นเดียวหมอน อ่าผ้าคาดเตียงรองเท้า slipper ตะกร้าผ้ารวมถึงอาหารการกิน ทุกอย่างค่ะเกิดจากการคิดว่าของดีชุมชนเราคืออะไรเป็นพื้นที่ที่ให้คนได้มาสัมผัสว่านี่คือชุมชนเราค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของ Banana Land ในปัจจุบัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้คือจุดเริ่มต้นกว่าจะมาเป็นพวกเรากว่าจะมาเป็น Banana Family ย้อนกลับมาก็เป็นกลุ่มชวนน้องออมถวายพ่อหลวง ภาษาอังกฤษก็เลย Youth Saving Group ที่ทำสี่ออม เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การผลิตก็คือจะต้องแต่งตัวใหม่นะคะก็คือตามลายการผลิตเลยพอเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องที่เขาเรียกว่าห้องที่จัดเตรียมทุกอย่างพอทำเสร็จปุ๊บเราก็จะไปสู่ห้องปรุงแต่งนะคะเชิญเลยค่ะ นี่เห็นบอข้างหลังนี้ เห็นบอหนึ่งตั้งอ่าได้แล้ว
คาดหวังกับวิสาหกิจชุมชนแบบนี้ยังไงบ้างครับ
มองมองว่า Banana Land มันเป็นพื้นที่สำหรับเด็กเยาวชน เพราะว่าหัวใจหลักของ Banana Land คือ เอส อี for Youth in Thailand ธุรกิจเพื่อสังคมที่ให้เด็กลุกขึ้นมาเติบโตมีอาชีพมีรายได้ด้วยพื้นฐานของบ้านตัวเองแล้วบอกว่าเราคือหนึ่งในประเทศไทยที่ทำเรื่องนี้
แม้จะเคยผ่านความผิดหวังไม่เป็นตามฝัน แต่ลักขณากลับไม่ย่อท้อ อย่างมุ่งมั่นเดินตามฝันจนประสบผลสำเร็จ สร้างชีวิตต้นแบบ โดยมุ่งหวังเห็นความสุขของคนในชุมชน ที่ไม่ต้องทิ้งถิ่นฐาน และยังมีรายได้เลี้ยงครอบครัว ส่งต่อความคิดสู่เด็กและเยาวชน ร่วมสร้างวิสาหกิจชุมชนไปด้วยกัน
พิงกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทอผ้าค่ะ
นี่เราฝึกทอมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ปหนึ่งค่ะ
อายุเท่าไหร่ ปหนึ่งเลยอะแล้วตอนนี้อะครับ
ค่ะ ตอนนี้ปสี่ค่ะ
โอ้สี่ปี
ค่ะ
เราทำไมเราชื่นชอบในการทอผ้าครับ
เพราะว่าตอนแรกไปที่บานาน่าแลนด์แล้วเจอกี่ตัวหนึ่งแล้วคุณแม่บอกว่าอยากทำไหมหนูก็บอกว่าอยากทำค่ะ แล้วแม่บอกว่าทำเลยไม่ต้องกลัวว่าของจะเสียหายค่ะ แล้วหนูก็ลองทำค่ะ
อืม แล้วหลังจากนั้นก็เลยชอบเลย
ค่ะ
สวัสดีครับ บานาแลนด์ยินดีต้อนรับครับผม ประมาณได้สี่ห้าปีแล้วครับที่อยู่นี่ครับ
อืมอะไรที่ทำให้ได้ดึงดูดเราอยู่ที่นี่มายาวนานขนาดนี้ครับ
เอ่อหนึ่งก็คือตัวพี่บัมครับที่เป็นที่เป็นแบบแรงบันดาลใจเพราะพี่บัมเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่แกร่ง ผมชื่นชอบพี่บัมเพราะว่าพี่บัมชอบเอาเด็กในพื้นที่ตำบลอำเภอหมู่บ้านเนี่ยมาช่วยกิจกรรมทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ แล้วก็เป็นการดึงดูดให้เด็กอยู่ในบ้านตัวเอง แล้วก็การช่วยเอาสินค้าที่อยู่กับหมู่บ้านเนี่ยเพิ่มราคาให้มันได้แบบนี้ครับผมชื่นชอบแบบแนวแบบไทยบ้านแบบนี้ครับ
เต็มตลิ่งเอาหังร้ายใส่ลิงใส่จุดจำนิ่งลอยกระหง ลอยลอยกระหง ลอยลอยกระหง
วิถีชีวิตพื้นถิ่นของเราที่บานาน่าแลนด์ที่เนี่ยครับผมที่เป็นจุดเด่นของเราคืออะไรครับ
ก็ที่นี่นะคะ วิถีของเราก็คืออยู่กับทุ่งนา จุดเด่นก็คือหาปูหาปลาตอนค่ำคืน
อืม
เราก็เลยเอากิจกรรมอันเนี้ยวิถีตัวเนี้ยค่ะ มาแบ่งปันให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาว่าเฮ้ยเราอยู่แบบนี้นะ มาลองใช้ชีวิตกับเราดูนี่ค่ะ
ครับพาไปดูหน่อยวิถีชีวิต
หนึ่งสอง จับแม่
นี่คือเรากำลังจะเดินทางไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเออ
มันเป็นกิจกรรมชุมชนวิถีชุมชน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ บางหมู่บ้านก็หายไปแล้วแต่หมู่บ้านนี้ก็ยังคงอยู่
อ่า
เป็นเครือข่ายท่องเที่ยวก็ยังคงอยู่ค่ะ
เนี่ยค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ในท้องถิ่นการสัญญาณว่า ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วอะไรนะเป็นวิถีของชุมชนในท้องถิ่นนะคะ เพราะว่าเราว่าเรามาเอาแรงกัน เรามาช่วยกันค่ะ
สิ่งที่เราทำในนี้เรามุ่งหวังอะไรยังไงครับ
มุ่งหวังให้ในชุมชนเรามีความสามัคคีกันนะคะ แล้วก็เราวัดไอ้ไอ้วิถีเดิมๆนะคะ
ทุกครั้งที่เรามาอยู่ตรงนี้นี่เรารู้สึกไงบ้างครับ กับการมองเข้าไปเห็นสิ่งที่เราสร้างมา
มันคือการชาร์จพลังค่ะ คือบางครั้งคิดอะไรไม่ออกก็มาที่นี่ค่ะ มานอน มานอน
ครับตรงนี้เป็นจุดชาร์จพลัง
มารับพลัง ใช่ค่ะ เป็นจุดชาร์จพลัง แล้วก็อยากให้คนอื่นได้มาชาร์จพลังเหมือนกับที่ที่บัมได้รับความรู้สึกท่านเช่นกัน บัมก็คิดว่าคนที่มาก็น่าจะได้รับความรู้สึกท่านเช่นกัน
ครับ
มันเป็นอะไรคะ รู้สึกเสียดายอยู่นะ
รู้สึกดี
เป็นวะ